มะเร็งคร่าชีวิต เอฟ นนทพัฒท์ ศรีวิชัยนักแสดงผู้จัดคนดัง มะเร็งคร่าชีวิต เอฟ นนทพัฒท์ ศรีวิชัยนักแสดงผู้จัดคนดังแฟนๆซีรีส์วายใจหายเสียดายคนเก่งทิ้งผลงานสุดโด่งดังเอาไว้ให้ชื่นชม ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก ดาราภาพยนตร์เผยข่าวการเสียชีวิตของ เอฟ นนทพัฒท์ ศรีวิชัยนักแสดงและผู้จัดคนดังในวัย สี่สิบเจ็ด ปีด้วยโรคมะเร็งเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงพยาบาลรามาธิบดีซึ่งเป็นการสูญเสียบุคลากรมากความสามารถไปอีกรายของวงการบันเทิงไทย โดยข่าวนี้ทำเอาแฟนๆซีรีส์วายเรื่องดังถึงกับสตันเพราะตกใจกับการจากไปอย่างกระทันหันของหนุ่มคนนี้ ทั้งนี้ เอฟ นนทพัฒน์ทิ้งผลงานชิ้นสุดท้ายในวงการบันเทิงคือซีรีส์เลิฟซินโดรมรักโคตรโคตรโหดอย่างมึงที่เขียนบทและกำกับการแสดงเอง สำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมนายนนทพัฒน์ ศรีวิชัย เอฟ จัดขึ้นที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร บางเขน กรุงเทพมหานคร ศาลา สิบสอง วันพุธที่วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาพิธีรดน้ำสภเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสวดพระอภิธรรม วันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสวดพระอภิธรรม วันศุกร์ที่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสวดพระอภิธรรม คืนสุดท้าย วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาพิธีเลี้ยงพระเพลก่อนจะฌาปนกิจในเวลา สิบหกนาฬิกา ณ เมรุสองฌาปนสถานกองทัพอากาศวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน